ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมาเนาะค่ะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ มื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญเนาะค่ะสร้างบารมีวัดหนองอ้อเนาะค่ะพี่น้องกะถือโอกาสบอกบุญเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากร่วมทำบุญทำโรงทานเนาะค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาเนาะค่ะสามารถมาร่วมทำบุญได้เนาะค่ะอยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีมาเอาบุญแล้วก็มาเอาโชคเอาลาภนำกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะงวดนี้เจี๊ยบจะจุดอยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะจะยึดเลขวัดหนองอ้อเนาะค่ะเป็นหลักแล้วก็วัดป่าเขาล้อมแล้วก็อีกวัดหนึ่งเนาะค่ะจำชื่อบ่ได้ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องสมทบทุนเนาะค่ะในการปูกระเบื้องสร้างโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญกันหลายๆค่ะพี่น้องทำบุญค่ะมันจังสีหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะอย่าลืมค่ะมาเอาโชคเอาลาภค่ะวันที่สิบเอ็ดวัดหนองอ้อค่ะ